นิยายวายเรื่อง ตามรักซุปเปอร์สตาร์ บทที่ 1 เวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่า อี้เฉินเหยียนที่เพิ่งลงจากเครื่องกลับจากการถ่ายภาพยนตร์ติดต่อกันนานหลายเดือน ดูเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด แต่เนื่องจากมีแฟนคลับมารอรับที่สนามบินจำนวนมาก ทำให้เขาไม่เลือกออกทาง VIP เพราะรู้ว่าแฟนๆไม่ได้เจอเขานานแล้ว อีกทั้งยังต้องมารออย่างยากลำบากอยู่เป็นวันๆ เขาทำตัวเองให้สดชื่น ก่อนเดินตรงไปยังประตูทางทิศเหนือของสนามบิน อี้เฉินเหยียนถอดแว่นตากันแดดกับผ้าปิดปากออก เพื่อให้แฟนๆถ่ายรูปได้สะดวก เขาทั้งยิ้มและโบกมือทักทายแฟนคลับไปตลอดทาง และยังกำชับให้ทุกคนรักษาระเบียบ และระวังหกล้ม สุดท้ายทั้งเขาและลี่เย่ผู้จัดการก็หลุดออกจากกลุ่มแฟนคลับ เข้าไปนั่งประจำที่บนรถตู้ รถค่อยๆขับห่างออกไป พร้อมทั้งเสียงกรี๊ดด้วยความตื่นเต้นของบรรดาแฟนๆที่เบาลง เมื่อภาพแฟนคลับด้านนอกไกลออกไปแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของอี้เฉินเหยียนก็เลือนหาย ก่อนที่เขาจะเอนตัวพิงเบาะแล้วหลับตาลง ลี่เย่ผู้จัดการที่นั่งข้างๆหันมามองเขาแวบหนึ่ง อย่างไม่อยากจะรบกวน อี้เฉินเหยียนกำลังหลับตาพักผ่อน ถึงแม้ใบหน้าจะฉายแววเหนื่อยล้า แต่เครื่องหน้าก็ยังงดงาม จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากบาง เดบิวต์มา 8 ปีแล้ว ใบหน้าหล่อเหลาของชายหนุ่มก็ยังเหมือนในตอนนั้น แทบไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย 2-3 ปีมานี้นอกจากลี่เย่แล้ว เวลาที่อี้เฉินเหยียนต้องเผชิญหน้ากับคนอื่น ริมฝีปากก็มักจะประดับด้วยรอยยิ้มงดงามอยู่เสมอ แทบจะไม่มีพิรุธให้ใครเห็น ทว่าลี่เย่รู้ดีว่าในใจของอี้เฉินเหยียนนั้น มีแต่ความเย็นชาและโดดเดี่ยว เขาอดส่ายหน้าไม่ได้ นับวันยิ่งรู้สึกว่าบางครั้งการที่อี้เฉินเหยียนมีทักษะการแสดงที่ดีมากแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ หลังจากภายในรถเงียบอยู่ได้ประมาณ 15 นาที ลี่เย่อ่านตารางงานจากนั้น จึงเริ่มถ่ายทอดต่อไปให้อี้เฉินเหยียนฟัง ถึงแม้จะเพิ่งปิดกล้องภาพยนตร์ไป แต่อี้เฉินเหยียนก็ไม่ได้พักผ่อนนาน เขายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ 2-3 วันหลังจากนี้เขายังต้องเตรียมสัมภาษณ์พิเศษของนิตยสารแฟชั่น โยคาเมะ มีการสัมภาษณ์บนเว่ยปั๋ว พูดคุยกับแฟนคลับ และยังต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงการกุศลของศิลปิน ถึงตอนนั้นจะมีนักแสดงรุ่นใหญ่ตบเท้ามาเดินพรมแดงกันมากมาย ต่อจากงานเลี้ยงการกุศลก็จะเป็นงานเปิดกล้องของกองถ่ายเรื่อง แม่ไม้ปรมาจารย์ หลังจากลี่เย่พูดจบด้วยใบหน้านิ่งเรียบแล้ว อี้เฉินเหยียนย่นคิ้วน้อยๆก่อนตอบรับว่า อืม เข้าใจแล้ว เก็บตารางงานเรียบร้อย จู่ๆแววตาของลี่เย่ที่มองอี้เฉินเหยียนก็แฝงความหมายลึกซึ้ง น้ำเสียงที่พูดก็เปลี่ยนไป ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ทั้งสองอยู่ด้วยกันมานาน อี้เฉินเหยียนฟังออกว่ามีเรื่องผิดปกติ เขาเปิดเปลือกตาขึ้นแล้วถาม มีอะไร หยางอันอี้ ที่โรงพยาบาลกลางเมืองเอส ครับ ท่านประธาน เข้าใจแล้วครับ ผมรบกวนด้วยนะครับ ถังกัวยังพูดไม่ทันจบอีกฝ่ายก็วางสายไปก่อน เขาถือโทรศัพท์ค้างในมือ แอบทอดถอนใจ คุณชายประสบอุบัติเหตุนอนโรงพยาบาลกว่า1 สัปดาห์ ระหว่างนั้นไม่มีใครมาเยี่ยมเลยสักคน คุณผู้ชายคนนั้นก็ติดต่อไม่ได้ ถังกัวอยากให้ประธานหยางมาเยี่ยมสักครั้ง อย่างไรเขากับคุณชายก็เป็นพี่น้องกัน แต่ว่า เมื่อกลับมาถึงห้องผู้ป่วย ถังกัวก็ยืนอึ้งอยู่หน้าประตู เพราะบนเตียงในห้องว่างเปล่า เขากวาดตาไปรอบๆ วินาทีต่อมาก็เห็นหยางอันอียืนหกสูงพิงผนังอยู่ คุณชาย เขาเดินเข้าไปหาพลางลองเรียกด้วยความตกใจ หยางอันอีพลิกตัวตามเสียงเรียก ก่อนจะค่อยๆกลับมายืน ไม่ต้องห่วง ฉันแค่ออกกำลังกายนิดหน่อยนะ ภายใต้ผมที่ปลกหน้าผาก ดวงตาของหยางอันอีเป็นประกายชัด มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ทำให้ถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ในชุดผู้ป่วยตัวโคร่ง แต่ก็ยังคงเปล่งประกายสง่างาม เทียบกับคุณชายวายร้ายผู้หยิ่งยโสและหยาบคายก่อนประสบอุบัติเหตุแล้ว หยางอันอีคนปัจจุบันน่ารักและน่าคบหามากกว่าอย่างเห็นได้ชัด หลังจากล้างมือเรียบร้อย หยางอันอีก็ถือกล้วยกับส้มมานั่งลงข้างเตียง จากนั้นถึงได้เอ่ยปากถาม จริงสิถังกัว ท่านพี่ พี่น่ะ เขาว่ายังไงบ้าง คนถูกถามก็ได้แต่ยิ้มอย่างจนปัญญา คุณชายครับ คือท่านประธานยุ่งมาก และอีก2 วันคุณชายก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว อาจจะไม่มีเวลามาเยี่ยม ไม่เป็นไรหรอก ก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะนะ ปฏิกิริยาของหยางอันอีเฉยมาก เขาปอกเปลือกส้มอย่างสบายๆ พี่เขาไม่ชอบฉันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ อีกอย่าง ดึกดื่นแล้วแอบออกไปดื่มเหล้าก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้อง แถมยังเมาแล้วขับอีก ก็ถือว่าทำตัวเองนั่นแหละนะ ถังกัวพูดไม่ออก ช่วง2-3 วันมานี้คุณชายมักจะพูดแขวะตัวเองอยู่บ่อยๆ ถังกัว เพิ่งฟุ้งซ่านได้ไม่กี่วินาที เสียงของหยางอันอีก็ลอยมาอีก ถังกัวอ้าปาก ครับ ยังไม่ทันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ก็ยอมอ้าปากอย่างว่าง่าย อ้ากว้างอีกหน่อย บริการคนนี้เชื่อฟังดีจริง หยางอันอีเลิกคิ้ว จากนั้นก็โยนชิ้นส้มในมือผ่านระยะทาง ใกล้ๆ เข้าปากของถังกัวได้พอดิบพอดี ถังกัวชะงักกึก ปิดปากงับส้มไว้ ไม่กล้าขยับตัว อย่างอันอีตลกกับท่าทางโง่ๆของถังกัว หัวเราะโชว์เขี้ยวเล็กๆสองซี่ออกมาให้เห็น อึ้งอะไรของนายน่ะ รีบกินสิ ส้มนี่หวานมากเลยนะ ได้ยินแบบนั้นถังกัวถึงค่อยๆเคี้ยว และพบว่าส้มนี่หวานมากจริงๆ อย่างอันอียิ้มแผล่ จู่ๆก็เดินมาหยุดข้างถังกัว เขามองประเมินอีกฝ่ายหนึ่งรอบ จากนั้นก็ยื่นมือมาบีบไหล่ แล้วชกแผ่นอกไปสองที คุณชาย คุณชายจะทำอะไรครับ ถังกัวค่อนข้างกระวนกระวาย หลังจากประสบอุบัติเหตุ อย่างอันอีก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน นับวันเขายิ่งไม่เข้าใจว่าเจ้านายกำลังคิดอะไรอยู่ ทั้งเตี้ย ทั้งผอม ถังกัว นายเป็นบอดี้การ์ดจริงเหรอ ความกระวนกระวายในใจของถังกัวหายวับ แทนที่ด้วยความกลัดกลุ้มจริงจัง คุณชาย อย่ามองผมแบบนี้สิครับ ผมมีความสามารถไม่น้อยนะ อย่างอันอีชะงักกึก อดขำไม่ได้ ก่อนจะตบไหล่ถังกัวไปสองที งั้นคงต้องทำงานหนักหน่อยนะ ถังกัวเริ่มร้อนรน ทำไมน้ำเสียงถึงได้ฟังดูขอไปทีแบบนี้ล่ะ คุณชายต้องเชื่อผมนะครับ อืม อย่างอันอีพยักหน้าแบบขอไปทีก่อนจะนั่งลงอย่างผ่อนคลาย กินส้มไปพลาง เปิดนิตยสารบนโต๊ะไปด้วย เขาเองก็มีหน้าที่ปกป้องเจ้านาย ถังกัวเป็นบอดี้การ์ดในยุคปัจจุบัน แต่เขาเป็นองครักษ์ประจำตัวของท่านแม่ทัพในอดีต ทั้งเก่งศิลปะการต่อสู้และวิชาตัวเบา ถึงจะมีชื่อว่าอย่างอันอีเหมือนกัน จริงอยู่ที่ทั้งชื่อและใบหน้าจะเหมือนในอดีต แต่เขากลับไม่ใช่เจ้าของตัวจริงของร่างกายนี้ อย่างอันอีเป็นลูกนอกสมรส แม่แท้ๆเสียชีวิตไปนานแล้ว เมื่อ2 ปีก่อนหลังจากถูกพากลับมาที่บ้านตระกูลหยาง ก็เริ่มทำตัวเอ้อระเหยลอยชาย เดี๋ยวนี้ยิ่งเอาแต่กินดื่มเที่ยวเล่น เป็นคุณชายที่ไปที่ไหนก็เอาแต่ก่อเรื่องสร้างปัญหา อย่างอันอีไล่บริการส่วนตัวออกติดกัน3 คนแล้ว แถมยังมีเงื่อนไขความต้องการอีกเป็นกอง เช่น ต้องเป็นคนอารมณ์ดี ชื่อต้องจำง่าย ห้ามโหดร้ายน่ากลัว ห้ามเป็นคนพูดน้อย ที่สำคัญคือห้ามสูงกว่าเขา สุดท้ายบ้านตระกูลหยางก็ไปค้นพบถังกัวผู้สูง 175 ท่าทางทึ่มๆและหน้าตาไร้พิษสง สมองของเจ้าของร่างเดิมต้องมีปัญหาแน่ๆ อย่างอันอีคิดอย่างปลงอนิจจังแบบนี้มากกว่าหนึ่งครั้ง 1 สัปดาห์ก่อน ดวงตาของหยางอันอีเปิดกว้างขึ้น เขามองประเมินโลกที่แปลกใหม่ไม่คุ้นเคย ความเป็นความตายในสนามรบนั้นเป็นเรื่องยากจะคาดเดา กับคมดาบ ยิ่งไร้ซึ่งความปราณี ทุกคนล้วนแล้วแต่ต่อสู้นองเลือด ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน หยางอันอีวิ่งนำออกไป ใช้ตัวเองรับคมดาบของกองทัพศัตรูแทนท่านแม่ทัพ จนถึงแก่ความตาย เดิมทีหยางอันอีคิดว่าตัวเองต้องตายไปแล้ว แต่วิญญาณของเขากลับล่องลอยมาสู่อนาคต ทั้งอย่างเข้ามาในร่างนี้ เขากับเจ้าของร่างไม่เพียงแต่มีชื่อแซ่เดียวกันเท่านั้น แม้แต่ใบหน้าก็เหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน เพียงแต่ว่าเจ้าของร่างอายุ 21 ปี ทว่าตอนที่เขาตายเขาอายุแค่ 16 ย่าง 17 เท่านั้น ตอนแรกยังค่อนข้างตื่นตระหนกทำอะไรไม่ถูก ถึงขั้นว่าหมอต้องมาฉีดยาระงับประสาทให้หลายเข็ม วิธีการพูดและการแต่งตัวของคนยุคปัจจุบันทำให้เขาแปลกใจ อีกทั้งมีหลายเรื่องที่เขาได้สัมผัสเป็นครั้งแรก แม้กระทั่งแก้วที่ใช้ดื่มน้ำปกติ อย่างอันอุยยังเอามาพิจารณาอยู่หลายครั้ง ตอนที่ได้เห็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างพวก iPad กับโทรศัพท์ ยิ่งทำเขาอึ้งเข้าไปใหญ่ ถังกัวที่ดูอยู่ข้างๆถึงกับหวาดระแวง นางพยาบาลเองก็มองด้วยความเห็นใจไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง อย่างอันอุยเลิกคิ้ว เวลาถูกคนอื่นมองเหมือนเป็นคนโง่นี่มันแย่จริงๆ หลังจากนั้นเขาก็นอนหลับฝันถึงความทรงจำมากมายของเจ้าของร่างเดิม ทำให้ค่อยๆเข้าใจโลกที่แปลกใหม่นี้ และไม่ทำเรื่องน่าตลกอะไรออกมาอีก เขาค่อยๆปรับตัวเข้ากับตัวตนและชีวิตใหม่ได้อย่างช้าๆ บ่ายวันนี้ถังกัวออกไปทำธุระข้างนอก อย่างอันอุยนั่งสมาธิหลับตาอยู่บนเตียง กำลังภายในที่สั่งสมมาหลายปี หลังจากเปลี่ยนร่างใหม่ก็หายไปแทบไม่เหลือ ต้องค่อยๆฝึกฝนใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ขบวนท่าศิลปะการต่อสู้ที่เคยเรียนมา เขายังคงจำลึกในสมอง อีกทั้งพบว่าร่างกายใหม่นั้นมีความยืดหยุ่นดีมาก ต่อไปยังมีอนาคตอีกไกล ผ่านไปครู่ใหญ่ อย่างอันอุยก็ค่อยๆลืมตา และหยิบหนังสือนิยายกำลังภายในขึ้นมาบนเตียง อักษรจีนตัวย่อสมัยนี้สะดวกมาก ธีมและรายละเอียดเรื่องราวก็มีชีวิตชีวา ช่วง 2-3 วันมานี้อย่างอันอุยสนใจนิยายกำลังภายในมาก เรียกได้ว่าติดใจมากจริงๆ คุณชาย คุณชายครับ ในตอนนั้นเองจู่ๆถังกัวก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามา อย่างอันอุยที่ถูกรบกวนได้แต่แอบถอนหายใจ ถ้าบริการคนนี้สงบได้กว่านี้ก็คงจะดี เขาปิดหนังสือลงอย่างจนปัญญา มีอะไร ดูนี่สิครับ ถังกัวล้วงแหวนวงหนึ่งออกมาส่งให้หยางอันอุยแล้วเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ได้คืนมาแล้วคุณชายรีบใส่ไว้เถอะครับ แล้วอย่าทำหายอีก หยางอันอุยรู้สึกงุนงง รับแหวนมาดูใกล้ๆ แหวนของฉันเหรอ แหวนในสมัยก่อนส่วนมากทำมาจากหยก แต่แหวนในสมัยนี้กลับทำมาจากทอง และมีการฝังเพชรด้วย ก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอ่านนิตยสารก็ได้เห็นแหวนรูปแบบต่างๆ ก็ของคุณชายนะสิครับ แหวนแต่งงานของคุณชายไงครับ ถังกัวย้ำ ตอนที่หยางอันอุยประสบอุบัติเหตุ แหวนที่นิ้วหายไป ทางตำรวจหาในสถานที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่พบ ตอนแรกคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้ว ไม่คิดว่าจะมีคนใจดีเอามันมาคืนให้ ฉันแต่งงานแล้วเหรอ หยางอันอวี่ตกใจ เรื่องอื่นเขาพอเข้าใจหมดแล้ว แต่เรื่องสำคัญอย่างที่ว่าเจ้าของร่างเดิมแต่งงานมีภรรยาแล้ว ทำไมเขาถึงไม่รู้มาก่อนล่ะ พอเห็นปฏิกิริยาของเขา ถังกัวก็ยิ่งเป็นห่วง คุณชายครับ สมองคุณชายไม่ได้มีปัญหาจริงๆใช่ไหม ไปตรวจสักหน่อยดีไหมครับ หยางอันอวี่เม้มปาก ถ้าให้คนอื่นรู้ว่าในร่างนี้ถูกแทนที่ด้วยวิญญาณขององครักษ์ในสมัยโบราณ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เขาค่อยๆสวมแหวนเข้าไป จากนั้นก็ใช้ปลายนิ้วลูบด้านบน หยางอันอวี่เริ่มพยายามค้นหาความทรงจำในหัว ทว่าจู่ๆกลับรู้สึกเจ็บจี๊ด ราวกับเจ้าของร่างเดิมต่อต้าน และเก็บความทรงจำนี้ไว้ในส่วนลึกที่สุด หยางอันอวี่ยกมือขึ้นนวดขมับ ถางกัว คนที่ฉันแต่งงานด้วยเป็นใคร ฉันคิดไม่ออกเลย คุณชาย ลืมแล้วจริงๆเหรอครับ ถางกัวเบิกตาโต อุบัติเหตุก่อนหน้านี้ทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือน คุณชายอาจจะลืมเรื่องบางเรื่องและคนบางคน ถ้าได้พักฟื้นสักระยะ ความทรงจำอาจจะค่อยๆกลับคืนมา คุณหมอเองก็ทำการตรวจร่างกายให้แล้วบอกว่า ทุกอย่างปกติดี อีก2 วันก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ แต่ทำไมเขาถึงลืมแค่เรื่องของผู้ชายคนนั้นล่ะ หรือว่าก่อนประสบอุบัติเหตุคุณชาย เจอเรื่องสะเทือนความรู้สึกอย่างรุนแรง แหวนที่หายตอนแรกก็ตั้งใจโยนทิ้งเอง เพราะอยากจะลืมเรื่องของคุณผู้ชายคนนั้น เห็นสีหน้าตื่นตระหนกของถังกัวแล้ว หยางอันอีก็ยิ่งคิดไม่ออก ถังกัว ทำไมฉันอยู่โรงพยาบาลนานขนาดนี้ เธอยังไม่มาเยี่ยมล่ะ แล้วเรื่องภรรยาของฉันด้วย ทำไมนายไม่เคยพูดถึงเลย